อ้าว หนึ่ง สอง สาม บาดที่นี่ป้าพี่น้อง บาดที่นี่ก็มาเบิ่งฮอด ขึ้นภูขึ้นผามาแล้ว แล้วก็ใกล้สิฮอดหม่องสิเก็บเห็ดแล้วล่ะ นี่นำทีมโดยคุณแม่นันทานี่แหละ อันนั้นหางเคียง คอนฟอยขึ้นไปแล้วพุ้น ทางพุ้น
ก่อนแล้ว หางเคียงนำก้น
มื้อนี้ก็สิมาเบิ่งว่าสิมีอันเห็ดบ่ เข้าฮอดเห็ดแล้วพุ้น เป็นเห็ดตะพุ้นขาวๆ พุ้น แม่นละเห็ดแล้วพุ้น ว่ามันเห็ดเขาไข่ละ หัวหน้าทีมก็ไปเบิ่งๆ พุ้น
หัวหน้าทีมเห็นบ่เนาะ เห็ดเขาไข่เนาะ
เห็นตัว พุ้นเด้ คันหลายก็ให้เอิ้นกับ อันเอิ้นตากล้องก็ไปนำ อันเบิ่งนำแน่ นั่นล่ะ ลงไป อันอ้อมขึ้นภูไป อันนี้คือสิแม่นเห็ดละโงกเด้ บาดที่นี่มาเบิ่งเอา โอ้ คันบ่เฒ่าก็บ่เห็นกันเนาะเฮาเนาะ มาแม่หัวหน้าทีมมาเบิ่งให้แน่นี่ ก็นี่เด้ เอาเจ้าบ่เห็นตินี่เด้ นี่แม่ โอ้ เห็นแล้ว
เห็ดดินเห็ดหนอนออกเบิดอยู่ อ้าว
เห็ดละโงกเฒ่า
เห็ดละโงกเฒ่า เอาอยู่บ่ อันไหนอะ สีชมพูบ่
เห็ดหน้าแหล่สีชมพูแบบใดเนาะ อันกะเดี๋ยวขึ้นไปเอาเห็ดดอกนี้กันเด้อ เจ้าก็ย่างไปนำ อันนี้ นี่แม่ก้อยเหลียวเห็นอยู่นี่ อันคือสิแม่นเห็ดไข่คือ แต่ว่าก็เป็นตาไปเอายาก เอายากดอก จักแม่นอีหยังเป็นอีมะลงโป่งเป่ง อันกะเซอกะซ่านี่ก็ได้ เกือบก็บ่ได้แต่งตัวมาดีซะแล้ว พี่น้องเอ้ย บัดนี้ <laughs> ขึ้นยากตัว เอ้า โอ้ย เห็ดเขาไข่ดอกใหญ่ตัวนี้ เอ้า หลุดมือลงไปแล้วแม่ใหญ่ท่า โอ้ย กันนี่ก็ได้